เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กแว้นไปกับพี่ไหมน้องสาวไปพี่ไหม
มอไซค์ <laughs>
ขึ้นเลยเร็วซ้อนแล้ว
โอ้ย รอซ้อนเลย
โคตรเหมือนอ่ะ
ไปก้าปีไปก้าไปก้าปีไปอะ แมน เฮ้ยอะไรอะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งมีรถตู้ผ่านไอ้เหี้ยกูไม่รู้
ไม่ไหวแล้ว
อุ้ย อ๋อมันทีโพสอ่ะอ๋อมันทีโพสอ่ะ
คือขับ เฮ้ยเอออ๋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 อ
เฮ้ยนั่งลงก่อนเดี๋ยวรถล้มเอ้าไม่ขับดีๆวะมึงจะกางแขนทำไมเนี่ย เฮ้ยโอ้โอ้นั่นคุยคุยเหรออ๋อนี่คุยกับเขา
ได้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 คุยคุย
สภาพมันก็จะแบบว่า
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยโอ้โหตกใจเฮ้ย
อุ้ยอะไรอะ
เฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยผู้ชายสอง คืนนี้มันแน่
อุ้ยไปไป
เฮ้ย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 
อะไรอะไร
เฮ้ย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 เมื่อกี้มันเมื่อกี้มัน
อะไร
มันเปิดฮาคิ
ฮะ
มันเปิดฮาคิไปไปเร็วเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันมา เฮ้ยกลัวทำไมอ่ะเราเราต้องไปทางนี้เราต้องไปทางนี้เราไปทางนี้
ไปแล้ว
เราจะเราอย่าไปกลัวมันเมื่อกี้มันเนี่ยมันออกห้องเนี้ยเฮ้ยไอ้นั่นเป็นปะวะ ไอ้นั่นแน่เลยโล้นอ่ะไอ้โล้นเป็นฆาตกรแน่เลย
เป็นไร เฮ้ยไอ้รู้เนาะ
เฮ้ยโล้นอ่ะ ต้องฟังเต้องเห็นตัวเองตอนเดินลงบันไดตู้แอบได้นะตู้อ่ะ เนี่ยน้องสินตู้แอบได้นะเนี่ยมันบอกแอบเอ้ยชี้มันเอาโอ้โหมันเอาตู้ขวางเลยว่ะแม่หลอก
มองไม่เห็นอ่ะไม่อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เอาพี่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 
เอาน้องสินเหรอ
เออผมอยู่ผมอยู่
ไอ้เชี่ย
พี่ตายปะ
เกือบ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 ตาย เฮีย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกดดี โอ้ย โอ้ยยังตื่นอยู่ โอ้ยเกือบตาย
เอาเอาเกิดได้เหรอ
เออมันกด E ได้มันกด E ได้มันจะมี quick time event เฮ้ย น้องซีนมันมาแล้วน้องซีนมันมาแล้ว กลับไปแล้ว
อ้าวอ้าว อ้าวเอ้ยเอ้ยเจอสัตว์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 
นี่นี่
อย่าเลย
เข้าตู้เข้าตู้หาตู้หาตู้
กูโวยกูโวย มาดิมาดิมาดิ โอ้ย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 กูวิ่งกูวิ่งกูกูปิดประตูปิดประตูกูจุกจุกจุก master จุก
น้องซีน น้องซีนมาดิดิ กูจูกูจู
master จุก master กูจุก master กูเข้าตู้แล้วมาหลุมเดิม
หนีหนีหนี เฮ้ย เฮ้ยมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันมีเหนื่อยเว้ยมันเหนื่อยเว้ยมันเหนื่อยเป็นมันเหนื่อยเป็นมันเหนื่อยเป็น
เฮีย เฮีย
ไปเร็วโอ้ย
จุก master จุก master จุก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 เข้าหลุมเดิม
เฮ้ยไม่ใช่มันเปิดประตูมันด้วย
อุ้ยอี วิ่งลงไปข้างล่างแล้วพี่ไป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 วิ่งลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างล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 งล่าง ติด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 
อุ้ย อะไรอะ วิ่งหนี
โอ้ยอะไรโอ้ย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 
โอ้ โห